จิตแห่งพระโยคาวจรนั้นก็สิ้นสะดุ้งสิ้นกลัวสิ้นรักสิ้นใคร่ จะตั้งอยู่ในที่เป็นอุเบกขามัธยัสถ์ ไม่ถือว่าเบญจขันธ์เป็นอาตมาของอาตมามีอุปมาดังนั้น ท่านก็อุปมาอุปไมยไป อุปมาไปเราก็มองดูภาพไอ้ที่อุปมา เราก็เคยเห็น เราก็ไปรู้แต่ในภาพที่อุปมาแต่ไม่รู้จิตใจของเรานี่ท่านอุปมาจิตใจ แต่ว่าไม่รู้จะยกเอาอะไรขึ้นมาก็ยกเอาอุปมาขึ้นมาเพื่อจะได้นำให้เข้าถึงจิตใจความเป็นจิตใจเป็นอย่างไรนี่เราหาอุปมามาเหมือนกับคนยากาลูกกาเมียอะไรนี่ ไม่มีความยินดีเฉย นี่มันเกิดด้วยปัตนาแล้วเห็นโทษจนกระทั่งหนักหนักหนักเข้าก็เลย เฉยเนี่ย ปัญญาพิจารณาเฉยนี่เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสความพอใจและไม่พอใจไม่มีด้วยอำนาจปัญญาที่เขาไปเห็นความจริงนั้น จิตแห่งพระโยคาวจรนั้นก็สิ้นสะดุ้งสิ้นกลัวสิ้นรักสิ้นใคร่ จะตั้งอยู่ในที่เป็นอุเบกขามัธยัสถ์ไม่ถือว่าเบญจขันธ์เป็นอาตมาเป็นของอาตมามีอุปมาดังนั้น อุปมาอย่างหนึ่งนะอุปไมยนะอย่างหนึ่ง อุปมาน่ะ ยกเอาเรื่องอะไรขึ้นมาอุปมา อุปไมยนะคือไอ้ตัวเรื่องนั้น ตัวเรื่องนั้นนี่อย่างนี้ การที่จิตใจเข้าไปเป็นอุเบกขาเนี่ยนี่เป็นตัวอุปไมย แล้วก็ ยกเอาเรื่องราวขึ้นมาเพื่อจะ เปรียบเทียบให้เข้าในเรื่องนั้นตรงกันกับไอ้สภาวะที่มันเป็นอยู่นั้นน่ะ นี่เป็นอุปมา เพราะฉะนั้น คนต้องเข้าใจอุปไมยก่อนแล้วถึงจะไปหาเรื่องอุปมามาให้มันตรงกันได้ ถ้าไม่เข้าใจอุปไมยแล้วจะไปเอาอะไรมาอุปมาไม่มีตรงเลย เพราะไม่รู้ไอ้ภาวะไอ้ที่นั้นตัวมีความรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเป็นยังไงนี่จะไปยกเอาความอุปมาที่ไหนมาให้มันตรงเมื่อไม่ตรงแล้วผู้ฟังก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ บางทีก็ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะอย่างนี้ก็ไปติดอยู่ที่อุปมาก็จำได้จำอุปมาอุปไมยได้นี่เวลาอ่านหนังสือท่านอุปมาเหมือนอย่างนั้นเหมือนอย่าง ก็จำได้ เมื่อจิตตั้งอยู่ในที่เป็นอุเบกขาแล้ว สันดานนั้น <coughs> ก็มีแต่จะหด จะหู ไม่เบิกไม่บาน ไม่ติดไม่พันอยู่ในภพทั้งสาม และ กำเนิดสี่คติห้าวิญญาณฐีติเจ็ดสัตตาวาสเก้าอันนี้ก็ควรจะรู้บ้างนะ สันดานนั้นมีแต่จะเกลียด จะหน่าย จะหน่ายกับที่จะเป็น จะเกลียดจะหน่ายกับที่จะเป็นอุเบกขานั้น ตกว่าจิตนั้นไม่ติดไม่พันอยู่ในโลกสันนิวาสนั้นแล้ว คือโลกคือขันธ์เนี่ย เปรียบประดุจจะใบบัว มีก้าน อ่อนสลวย นี่และหยาดน้ำตกลงหยาดน้ำนั้น ก็ไม่ติดไม่ขังก็หมดไปรับอารมณ์ครั้งหนึ่งแล้วก็มันก็ไหลไปหมดไป อารมณ์นั้นก็ไม่เป็นปัจจัยกิเลสให้ติด ให้คล้องให้รักให้โกรธ ไม่มี ถ้ามิฉะนั้น จิตแห่งพระโยคาพจร จะ จิตแห่งพระโยคาพจรพระโยคาจิตของพระโยคาหดหู่ เปรียบประดุจ ปีกไก่ อันต้องเพลิง เห็นไหม นี่เปรียบอีกอย่างหนึ่ง แปลว่า ไม่เป็นไปกับกิเลสไม่งอกงาม นี่ พอปัญญาเกิดขึ้นแล้วจิตมันก็สลดจากกิเลส มันก็สลดคล้ายๆกับว่า เหมือนอย่างกับว่าจะเศร้า ไม่รื่นเริงไม่ยินดี เหมือนไอ้ปีกไก่ที่เขาเอาไปลนไฟแล้วมันก็ ฟุบยุบลงไปจิตใจเนี่ยรู้สึกเหมือนอย่างนั้นเพราะงั้นพระอรหันต์น่ะ ไอ้น้องใครน้องพระเจ้าอะไร ที่บอกว่าแม้ พระอรหันต์เนี่ยคือไอ้ที่กามสุขานิการนิโยคที่เขาปฏิบัติกันน่ะ ลื่นเริงมีลูกมีเมีย หนุ่มหนุ่มสาวสาวอะไรแต่เท่าไหร่แล้วก็ยิ่งมีสาวได้ก็ยิ่งสบายยิ่งลื่นเริงพรหมจรรย์เขาอย่างนั้น พรหมจรรย์เขาต้องให้จิตใจนี่ลื่นเริงอยู่เรื่อย ถึงจะถึงความบริสุทธิ์ได้ ทีนี้ ก็ ไม่รู้ว่าเพราะงั้นคนมีลูกสาวก็เอาไปถวายพระอยากได้บุญให้พระสบายใจ ในแต่ก่อนนี่เขามีพรหมจรรย์คือข้อปฏิบัติกันอย่างนั้น เรียกว่ากามสุขานิกานุโยค ทีนี้คนไปเห็นก็พวกนี้เขาลื่นเริงดีจิตใจเขาผ่องใสหน้าตาเขาชุ่มชื่นอะไรแต่อะไร แต่ว่าทำไมนะไปดูพระพุทธเจ้าไปดูสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้หน้ามันก็ คนจะตายเหี่ยวแห้งไม่รื่นเริงเลยจิตใจ เพราะว่าอะไรนี่เหี่ยวแห้งเพราะสลบจากกิเลสกิเลสนี่แหละมันสร้างหน้าตามันสร้างรูปร่างของเรามันสร้างทุกอย่างสร้างทุกอิริยาบถ อิริยาบถนี่มันก็สร้างเวลาโกรธมันก็สร้างไอ้โกรธมันก็สร้างอย่างหนึ่งเดินเนี่ยเห็นไหม คนที่โกรธเนี่ย เดินน่ะรู้นะว่านี่มันโกรธแล้วความโกรธมันสร้างแล้วท่าเดินท่านี้มันก็สร้าง เวลารักมันก็สร้าง อย่างหนึ่งนะพูดก็เหมือนกันเวลาโกรธก็พูดอย่างพอจิตมันโกรธมันก็สร้างคำพูดมาอย่าง เวลาจิตมันรักมันก็สร้างคำพูดออกมาอย่าง มันสร้างอยู่ตลอดเวลานั้นไหล อยู่เรื่อยโอคะอาสวะนี่เป็นชื่อของกิเลส ซึ่งไหลอยู่ตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามทวารทั้งหก ไหลอยู่เลยแล้วก็อาสวะนี่เหมือนกับน้ำเมาถ้าจิตได้รับอารมณ์แล้วก็เมาไปหลงไหลไปไม่รู้เข้าใจผิดไปอะไรต่ออะไรอย่างนี้เนี่ย เหมือนกับอย่างนั้นใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วก็หดหู่ ไม่ไหวหดหู่ใจเศร้านี้ไม่สบาย นี่คนที่ไปทำกรรมฐานมีอย่างนั้น แล้วก็นึกว่า เราจะตายถ้าขืนอยู่อย่างนี้เราคงตาย ถ้าขืนอยู่ในกรรมฐานเนี่ยเราต้องตายแน่ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมโดยมากนี่ เพราะงั้นไม่ได้ต้องออกทันทีออกข้างก่อนถ้าไม่ออกแล้วจะตายคล้ายๆนี่ก็เป็นความมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นความเห็นไม่ตรงกับความจริง เห็นไหม ทำไมถ้าคนไม่เข้ากรรมฐานแล้วไม่ตาย อย่างนั้นเหรอ ฮะนี่ถูกไหมความเห็นอย่างนี้ ไม่ถูกแล้วนั่นแหละวิปลาสมันเกิดขึ้น คนไม่เข้ากรรมฐานก็ตายเยอะไป นี่ตายในกรรมฐานกับตายนอกกรรมฐานหมื่นหนึ่งจะมีสักคน เห็นไหม ไม่เอาอ่ะต้องออกไปถ้าอยู่แล้วจะตายนี่อย่างนี้ บอกเช่เขาถามความรู้สึกคนเข้ากรรมฐานเจ็บไข้รู้สึกอย่างนี้ไหม เขาก็บอกถ้าเธอไม่ไปแล้วก็ไม่ออกแล้วก็จะต้องตายนะเพราะงั้นเราจะต้องออกไปรักษาตัวแล้วว่าถ้าออกแล้วไม่ตายอ่ะ เขาบอกว่านี่เป็นความเข้าใจผิดรู้ไหมนี่เราเป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งความรู้สึกไม่ตรงกับความจริงนะ นี่ แล้วก็พระเจ้ารู้มันจะเป็นพระเจ้าปฏิเสนโกศลหรือยังไงบอกว่า จะไปเห็นลูกศิษย์พระ สมณะโคดมก็แล้ว มันไม่น่าเลื่อมใสเลยอะไรหน้าตาดูเป็นทุกข์อยู่เรื่อย นี่ พระเจ้าแผ่นดินตรงนั้นก็จะทำยังไงนะ ถึงจะให้จะบอกว่าเพราะอะไรถึงได้เป็นอย่างนั้นน่ะก็บอกไม่ได้บอกก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็อย่างนั้นแล้วให้เสวยราช หาเรื่องผิดจะประหารชีวิตใช่ ก็จะประหารชีวิต แต่ว่าไหนๆก็เป็นน้องเกิดมาเป็นน้องแล้ว ร่วม ชาติกันท้องเดียวกันอะไรนี้เพราะงั้น อ้าวให้เสวยราชไป7 วัน ให้เสวยราชไป7 วันจะบำรุงอะไรทำได้เต็มที่เลยภายใน7 วัน แล้วพอครบกำหนด7 วันแล้วก็จะถึงจะเอาไปประหาร ขอให้ไปอยู่บนมหาปราสาท แล้วก็รักสนมกำนันบำรุงบำเลอทุกอย่างเลย ไม่สบายเลย ไม่มีความสุขโออีก6 วัน นะนี่ล่วงไปวันละอีก6 วันเราก็จะตายไปอีก5 วันเราก็จะถึงความตายแล้วอีก4 วันก็จะถึงนะแหมยิ่งใกล้ๆเข้าไป ไอ้หน้าตามันก็เศร้าโศกผู้หญิงผู้หญิงอะไรแต่อะไรไม่มีไม่อะไรต้องการหมดทั้งนั้นอาหารการกินก็ไม่อยากจะกิน นี่พอครบกำหนด7 วันก็จะเอาไปประหาร ก็มาถามว่าเป็นยังไง น้องที่อยู่ได้เสวยราช7 วันเนี่ยมีความสุขมากไหม บอกไม่มีเลย อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะบำรุงบำเรอทุกอย่างแต่ทำไมถึงไม่มีความสุขล่ะ เพราะไอ้ใจมันนึกถึงความตายอยู่เรื่อย มันก็เลยไม่มีกระจิตกระใจเลย ที่จะไปหาความสุข ที่จะยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ที่เป็นความสุขไม่มีเลยคิดถึงความตายอยู่เรื่อยก็บอกให้รู้ว่าเนี่ย ที่ตัวว่าพระอรหันต์เนี่ยหน้าตาไม่รื่นเริงเลยไม่เห็นสบายเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าเลื่อมใส หน้าตาไม่ผ่องใส นี่ เพราะว่าพระอรหันต์น่ะท่านมีความรู้สึก ความตายเนี่ยอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เห็นไหมไอ้นั่นยังเป็นมันๆเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย นะออกแล้วไม่เข้าก็ตาย นี่โอ้ความตายของเบญจขันธ์เนี่ยอย่างนี้แล้วท่านจะไปรื่นเริงอะไร ท่านก็ไม่รื่นเริงเนี่ยเพื่อจะให้รู้ว่านี่เป็นคำตอบที่คำปัญหาถามว่า พวกพระอรหันต์พวกสาวกของพระพุทธเจ้าทำไมถึงไม่รื่นเริงนี่อย่างนี้เนี่ยเป็นคำตอบท่านจะบอกเท่าไหร่ตัวก็ไม่รู้ ก็เลยหาอุบายทำยังไงจะให้ตัวเข้าไปประสบความรู้สึกอย่างนั้นได้ ถ้ามิฉะนั้นจิตแห่งพระโยคาพจรหดหู่ แล้วก็ เปรียบประดุจจากไก่อันต้องเพลิง และเอ็นกระด้าง อันบุคคลทิ้งเข้าไว้ในเพลิงและหดหู่ เข้านั้น นักปราชญ์จึงสันนิษฐานว่าสังขารุเบกขาญาณอันประพฤติมัธยัสถ์อยู่ในสังขารธรรมมีในดังวิสัชนามานี้ แต่นี่บางคนอ่านแล้ว ยังบอกว่าไอ้ตอนที่เห็นโทษเห็นโพย จิตใจหดหู่ไม่สบายเนี่ย เป็นกิเลส บางคนว่าเป็นกิเลสนะ นี่มันเป็นปัญญา มันหดหู่ด้วยปัญญาไอ้หดหู่ด้วยกิเลสก็มีเหมือนกันคิดอะไรแล้วไม่สมความปรารถนา แหม มันก็หดหู่ใจคอมันก็เศร้าโศกมันเสียใจ เห็นไหม สิ่งที่รักที่พัดพรากไปมันก็หดหู่อีกจิตใจมันก็เศร้ามันก็หดหู่เหมือนกัน แต่ว่ามันหดหู่ด้วยกิเลส เห็นไหม อารมณ์ของกิเลสกับอารมณ์ของปัญญานี่ มันเท่ากัน แต่ว่าเหตุมันต่างกันโดยเหตุนี้โทสะจริตกับปัญญาจริตท่านสงเคราะห์เป็นจริตเดียวกัน เพราะว่าอารมณ์มันเสมอกัน เพราะฉะนั้นคนเราน่ะที่จะออกได้หรือจะไปไหนได้จะทิ้งอะไรได้ต้องความไม่พอใจใช่ไหม ถ้าพอใจไม่มีหวังแล้วมันเหนียวเป็นยางเหนียวเลยเนี่ย เอา มือไปจับก็ติดเอาเท้าไปช่วยก็ติด เอาปากไปกัดก็ติดนี่อย่างนี้ไม่มีวันออกได้เลย นอกจากเห็นโทษเท่านั้นเองถึงจะออกได้ แล้วก็เห็นคุณของพระนิพพานเพราะฉะนั้นที่สุดที่จะบวชแต่ก่อนถามจะบวชทำไมก็บอกเพื่อพ้นจากทุกข์คือสังสารวัฏ เพื่อจะทำนิพพานให้แจ้งเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เท่านี้เองไม่ได้บอกเลยว่าจะมาบวชเพื่ออะไรอะไรไม่มี สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาอะไร เป็นพระครูเป็นเจ้าคณะจังหวัดตำบลอะไรเงี้ยไม่มีอย่างนี้ไม่ได้ ก็มันหมดแล้วนะคะพุทธศาสนาเวลานี้ ไม่มีแล้วนะคุณนะ เนี่ย เอาไม่ต้องเอาปฏิบัติได้ เข้าใจเหตุผลนั้น ทำความรู้สึกให้ตรงกันแม้แต่วิธีบรรพชายังเสียหมดแล้วเวลานี้ เปลี่ยนสมัยด้วยไม่พูดอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ พวก ที่ ว่าอะไรที่ประชาชนที่จะไปบวชน่ะ เตือนแล้ว อุปชาถามว่าจะบวชเพื่ออะไร แต่ก่อนนี้ก็พูดเป็นภาษาบาลีนะแต่ใจความนะว่าอย่างนั้นเพื่อพ้นจากทุกข์คือสังสารวัฏไม่ใช่พ้นจากทุกข์คือความไม่สบายใจนะ ไม่สบายเลยกุ้มกลับเหลือเกินทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้นะไม่มีหนทางเข้าไปบวชไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ใช่ทุกข์อย่างนี้นะทุกข์คือสังสารวัฏ ความเวียนว่ายตายเกิดนี่ เพื่อจะให้พ้นอย่างนั้นบอกว่างั้นแล้วเพื่อ ทำพระนิพพานให้ถึงพระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้งแจ้งก็ถึงก็เหมือนกัน แล้วก็เพื่อให้เกิดความเห็นถูกหรือปัญญาเดี๋ยวนี้ถามอ่ะจะบวชเพื่ออะไรเขาเปลี่ยน เขาบอกจะบวชเพื่อให้เป็นคนดี บวชเพื่อกิเลสนั่นน่ะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เขาบอกว่าบวชเพื่อจะละกิเลสเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาบอกว่าบวชเพื่อกิเลส แล้วใครจะปฏิวัติได้ คัมภีร์จะเกิดขึ้นมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาไม่เอาแล้ว คัมภีร์ใหม่เกิดขึ้นคัมภีร์เก่าเขาไม่ใช้แล้วเนื้อความในคัมภีร์เก่าแม้แต่พระธรรมวินัยเขาก็ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ แล้วจะทำยังไง ฮะ พระพุทธศาสนาไม่มีเหลือจริงๆแล้ว แล้วจะ อ่านคัมภีร์จะเข้าใจเหรอ ฮะ ไม่เข้าใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่แต่ง คัมภีร์นี่หรือว่า จะเป็นพระไตรปิฎก เอามาจากการปฏิบัติทั้งนั้นนะ ไม่ใช่เอามาจากการคิดนึกคาดคะเนเพื่อจะให้อ่านแล้วให้คนอื่นเกิดกิเลสโสมนัสยินดีอะไรพอใจไม่มี เพราะงั้นหนังสือที่เขาแต่งคราวนั้น ถ้าอรรถกถาจารย์หรือฎีกาจารย์ก็ตาม ไม่มีขายเลย ไม่มีซื้อขายเลย มีทายกทายิกาอะไรเห็นด้วยเลื่อมใสก็อ้าวพิมพ์ให้แล้วก็แจกเป็นธรรมทาน แล้วก็หนังสือนั้นจะมาล่อลวงเราเพื่ออะไร คนเขียนก็ไม่ได้ต้องการเงินท่านก็ไม่เอา แล้วเดี๋ยวนี้นะ ไม่ว่าอะไร ทำเพื่อเงิน ทั้งนั้นเลย ไม่มีเงินแล้วทำไม่ได้ โหแต่ก่อนนี้ท่านไปที่ไหนพระภิกษุอัดเงินก็ยังไม่จับเลยท่านก็ยังทำได้เดี๋ยวนี้พระภิกษุมีตั้ง300,000ทำไม่ได้งานในพุทธศาสนา เลยกลายเป็นหาสตางค์ไปหมด ฆราวาสก็หาสตางค์พระก็หาสตางค์แต่ไอ้สตางค์มันจะไม่หมดไง เศรษฐกิจแล้วก็บดที่ก็ไปโผล่ไปสร้างวัดสร้างวาสร้างอะไรแต่อะไรเดี๋ยวนี้เป็นล้านๆทั้งนั้นอ่ะ เห็นไหมล่ะมันจะไม่หมดยังไงล่ะมันต้องหมด นับกันเป็นล้านๆทั้งนั้น แต่ก่อนเขาไม่มีนี่โคนต้นไม้ เรือนร้างว่างเปล่า นี่ ในถ้ำ นี่เขาไปที่ปฏิบัติของเขาเนี่ยเขาไม่เห็นต้องลงทุนสร้างเดี๋ยวนี้การสร้างสำนักปฏิบัติก็เสียเงินอีกใหญ่โตเหมือนกัน เวลานี้ ค่าบำรุงค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรแต่ค่าคนงานน่ะเดือนเป็นพันๆ เวลานี้เดือนหนึ่งหลายพันเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายที่นนเดือนหนึ่งตกหมื่น แล้วไง แล้วมันยังไม่หมดไง ไม่หมดหมดต้องหมดเศรษฐกิจไอ้ที่ได้สร้างหาสร้างเศรษฐกิจเนี่ยโธ่ แหมหมดค่ะ ไม่มีเหลือละ แล้วก็ สังขารเบกขาญาณนะคะ มัธยัสถ์อยู่ในสังขารธรรม มีดังในวิสัชนามาชนี้ถ้าเห็นพระนิพพาน อันเป็นโกฏ ถาดอันระงับ นั้นโดยละเอียด ปัญญานั้นก็สละละเสียซึ่งสังขารปวัตติ เข้าใจไหมสังขารปวัตติ อะไร ประวัติคือความเป็นไปของสังขารนั้นน่ะ ปัญญาก็จะสละเสีย แต่พระนิพพาน ถึงพระนิพพานแล้วมันก็พิจารณาฮะ มันก็สละละเอง ละเสียซึ่งประวัติ ไม่ใช่จะไปพิจารณาละ ประวัติทั้งปวงแล้ว ก็แล่นไปสู่พระนิพพาน ยึดหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่สละละเสีย นี่สละละนี่ ละประวัติละนามรูปนี่ตั้งแต่โคตรภู โคตรภูจิตนี่ ถึงจะละ สังขารประวัติ ความเป็นไปของนามรูปถึงจะละ ละไปตั้งแต่โคตรภูแล้วเพราะโคตรภูนั้นมีนิพพานเป็นอารมณ์แล้ว ถ้าปัญญานั้นยังไม่ได้เห็นพระนิพพานโดยละเอียด พระนิพพานนี่มันไม่มีโดยหยาบโดยละเอียดอะไรหรอก แต่ว่า เห็นพระนิพพาน นี่ควรจะบอกว่า อันเป็นธรรมอันละเอียดหรือสุขุมใช่ไหมอันเป็นธรรมอันสุขุมเลยนั่นแหละแล้วนี่บอกว่าโดยละเอียดและยังมีโดยหยาบอีกเลยเนี่ยนะ ไม่มี ละหยาบไม่มีละเอียดไม่มีใกล้ไม่มีไกลไม่มีเลวไม่มีดี ปัญญานั้นยังไม่ได้เห็นพระนิพพานโดยละเอียด ยังยึดหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์มิได้ ยังไงถึงจะไปยึดพูดอย่างนี้แล้วมันก็ฟังยากนะ คล้ายๆว่าต้องไปยึดหน่วงเอาพระนิพพานมาพระนิพพานอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนเราจะได้ไปยึดหน่วงเอามา มีที่อยู่เมื่อไหร่พระนิพพานใช่ไหม เป็นข้าวเป็นของเราก็ไป โดดเอามาเก็บมาแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่านี่ท่านอุปมานะ แต่ว่าอุปมาก็ ยากเหลือเกินคนนะ เอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ได้ถ้า ยังไม่ยึดหน่วงเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์มิได้ ก็กลับยึดหน่วงเอาสังขารธรรมเป็นอารมณ์พิจารณาสังขารธรรมนั้นแล้วแล้วเล่าเล่าเห็นไหม นี่ ฟังอย่างนี้แล้วก็ เมื่อถึงโคตรภูญาณแล้วยังกลับมาได้อีก โคตรภูญาณนั่นแหละ เริ่มต้นที่สละละสังขารทั้งปวง ประวัติ และนี่เมื่อถึงพระนิพพานแล้ว สละสังขารแล้ว ยังไม่มีพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ นี่ ก็กลับไปยึดหน่วงกลับได้ใช้คำว่ากลับไปยึดหน่วงสังขารอีกแต่ว่าตามในวิถีบางแห่งเนี่ยคือว่าอธิบายนี่มันไม่ตรงกันทุกแห่งมันไม่เหมือนกันใช่ไหมมันไปขัดกับบางแห่งบางแห่งนี่ก็บอกว่าเมื่อถึงโคตรกระพูแล้ว จิตที่ถึงโคตรกระพูแล้วไม่มีวันจะกลับมาใช่ไหม อันนี้บอกนี่กลับ ดูสิคะเนี่ยอย่างเนี้ยแล้วมันยากเหลือเกินนะ เนี่ยที่เราจะชี้ว่า อันไหนถูกอันไหนผิด แล้วต้องมีเครื่องประกอบหลายอย่างเท่าที่ศึกษามาจะต้องมีเครื่องประกอบหลายอย่างทีเดียวแล้วถึงจะตัดสินได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดถ้าเราจะเอาแต่ตำรามาตัดสินไม่มีหวังอะ ไม่มีหวังได้ถูกไม่มีหวังเลย ก็กลับมาอีกเลยพิจารณาสังขารจะทำนั่นแล้วแล้วเล่าเล่า ดู มีอาการเหมือนกานั้น อันพ่อค้าสำเภานี่อุปมาอีกนะ พ่อค้าสำเภาเลี้ยงไว้อีกาน่ะ เขาจะไปเรือสำเภาเขาเลี้ยงอีกาไว้ตัวนึง สำหรับจะได้กำหนดคิด ว่า ดังได้ยินมาอีละดังได้ยินมาพ่อค้าสำเภาทั้งหลายอันเป็นอันไปเที่ยวค้าขายในท้องพระมหาสมุทรนั้น ย่อมเลี้ยงกา จำพวกหนึ่งไว้ ในเสา ในสำเภานั้น สำหรับจะได้แก้ อับแก้จน ในการเมื่อ สำเภาซัดออกไป ไม่เห็นฝั่ง ตามนั้น สำเภาต้องประสบพายุกล้าพายุใหญ่สำเภาซัดออกไป ตก ออกไปตกทะเล ทะเลกิเลสทะเล อะไรไม่รู้ ทะเลลึกเนี่ย ทะเลลึกและไม่เห็น ฝั่งนั้น ไม่รู้แห่งที่จะ ยักย้าย บ่ายสำเภาไปข้างไหนเพราะไม่รู้จะเข้าฝั่งนี่พายุมาแล้วจะหลบเข้าฝั่งอ่ะไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ที่ไหน เพราะงั้นปล่อยอีกาขึ้นไป เข้าฝั่งไหนจนได้ใจแล้วเนี่ยนี่เนี่ย ไม่เห็นฝั่งนั้นไม่รู้ที่จะยักย้ายสำเภาข้ามไปไหนได้จนใจแล้วสำเภาก็ปล่อยกานั้นให้บินขึ้นสู่อวกาศ กานั้นครั้นบินขึ้นไปสู่แล้วก็เหลียวขวาเหลียวซ้ายแลขวา เห็นฝั่งปรากฏข้างไหนก็บินไปข้างนั้นสำเภาก็บ่ายสำเภาแล่นไปตามกาถ้ากานั้นเหลียวซ้ายแลขวายังไม่เห็นฝั่งปรากฏอยู่ ก็กลับย้อนมาสู่เสากระโดง มันก็ไม่ตรงกันอีกแล้ว อีกา บินขึ้นไป ถึงโคตรกระพูขึ้นไปแล้วขึ้นไปบนอากาศแล้ว ก็กลับมาสู่เสากระโดงใหม่ใช่ไหมนี่อย่างนี้ ไอ้นี่ อุปมาอีกอย่างหนึ่ง คนกระโดดข้ามคลอง เมื่อกระโดดไปแล้วน่ะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็ถีบตีนจับ ถีบเท้านี่จับพื้นแผ่นดินเพื่อจะกระโดดไปฝั่งโน้น และไปถึงกลางน้ำนั้นกลับมาอีก มันไม่ถึงมองไปแล้วเห็นจะท่าจะไกลแล้วกลับมาอีกอย่างนั้นนะได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมนี่คำอุปมาสองอันนี้ยังขัดกัน ดูดิยังขัดกันคำอุปมาไอ้นี่ขึ้นไปแล้ว ทิ้งแต่เสากระโดงไปแล้วแต่ว่าอีกามองยังไม่เห็นฝั่งอีกาก็ กลับมาเกาะที่เสากระโดงใหม่เนี่ยดูสิคะเนี่ย ดูสิคำบรรยายสองอันนี้เหมือนกันมาเลย แต่ว่าจะอธิบายยังไงก็ได้ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องเข้าใจถึงเหตุผลในที่นั้นจนได้
อาจารย์ถ้าเผื่อจะหมายว่ายังไม่ได้นิพพานเป็นอารมณ์ไปถึงโคตรภูแต่ยังไม่ได้นิพพานเป็น
ไม่มีจิตไม่เรียกเลยว่าโคตรภู โคตรภูนี่ไม่ได้ เพราะโคตรภูแล้วก็มรรคเลย นี่แล้วทำไม จะไปหยุดอยู่แค่ก็มีเวลานี้คนปฏิบัติอยู่แค่โคตรภูก็เยอะ ดิฉันไปไม่ได้ อาจารย์บอกว่าอยู่แค่โคตรภู ดูเลยอย่างนี้ โอ้มีเยอะใช่ไหม
หรือ ตกลงอยู่แค่นี้ก็ยังไม่ได้อารมณ์นิพพาน
ก็ไม่อยู่ยังไม่ได้นิพพานก็ไม่ถึงโคตรภู โคตรภูนะคุณ วิถีมรรคมาเจ็ดขณะใช่ไหม เหมือนอย่างกับชาวนะของเราโลภะโทสะโมหะก็เกิดทีเจ็ดครั้งเจ็ดขณะทุกทีใช่ไหม นะแล้วนึก เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ขณะหนึ่งก็จะนึกไม่เอาอะฮะ จะหยุดมันแค่นั้นแหละได้ที่ไหน มีได้ที่ไหนเกิดแล้วต้องพอเข้าถึงชวนะแล้วจะเป็นโลภะโทสะอะไรมุนกุศลต้องเล่นไปหมดทั้งเจ็ดขณะ ต้องเล่นไปทีเดียวกำลังต้องเล่นไปจนสุดกำลังนั้นนี่ ก็ในมรรคก็เจ็ดขณะเหมือนกัน เราเกิดขึ้นขณะสองขณะแล้วก็ไม่เอาหยุดจ้ะ ดูดู อย่างเงี้ยดู ลำบากนะคะ แล้วเนี่ย จะแปลยังไง มีคนเป็นเปรียญ แปล มีความรู้อย่างสูงไม่งั้นก็แปลไม่ได้ แต่ว่าการปฏิบัติไม่เคยตัวไม่เคยประสบการณ์ใช่ไหม ในการเมื่อทีนี้ก็เนี่ยฮะแล้วก็กลับมาใช่ไหม จับอยู่ที่ปลายเสากระโดงสำเภา นั้นแล้วก็กลับอีกแล้วยังมีอนุโลมและยังมีปฏิโลมก็มีเขามีอนุโลมเขามีทั้งปฏิโลมเขามีเหมือนกันในหลักฐานแต่ว่าไอ้อนุโลมมาอะไรอนุโลม แล้วก็ไป แล้วก็อนุโลมกลับมาปฏิโลมกลับมาอีกอยู่ในวิปัสสนานั่นแหละถึงอนุโลมแล้วก็ไม่ได้นะไม่หยุดนะ ถึงอนุโลมแล้วก็ไม่หยุด เพราะในวิถีเดียวกันนี่มรรค อนุโลมอุปจา อุปจาระบริกรรม อนุโลม โคตรกับภู ห้าสี่เลยนะมรรค ห้า ผล พันธะบุคคลที่ตรัสรู้ช้าก็ผลสอง เป็นเจ็ดหมดแล้ว